สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือแนว Cinematic Neutral RPG เนาะก็คือตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวที่เราสามารถดูการ์ตูนเนื้อเรื่องของเกมไปด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วยได้นั่นเองนะครับเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับแล้วก็มีความตลกโปกฮาในตัวเนื้อเรื่องด้วยนะครับผมแนะนำว่าให้ดูเนื้อเรื่องไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วย คุณจะสนุกมากๆนะครับผมทีนี้เนี่ยในส่วนของคลิปตัวนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำระบบต่างๆของตัวเกมให้ทราบกันว่ามีอะไรที่ควรรู้บ้างนะครับผมก็ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ การต่อสู้กันก่อนนะครับว่าระบบการต่อสู้เนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้เนี่ยผมจะอยู่ในแผนที่ของ Orc Village นะครับเวลาที่เราเดินเข้ามาหา monster เนี่ยนะครับมันจะมีขีดวงกลมขึ้นมานะครับผมนี่ฮะเห็นไหมแต่ถ้าเราเดินออกนะครับมันก็จะไม่เข้ามาสู้กับเรานะจนกว่าขีดวงกลมตัวนั้นเนี่ยมันจะเต็มนะครับเราสามารถหลบหลีกได้เวลาที่เราเดิน quest ไปยังแผนที่อื่นๆนะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาต่อสู้กันก่อนแล้วกันนะครับนี่จัดไประบบการต่อสู้นะครับมันจะเป็นการต่อสู้แบบโดยการใช้การ์ดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับการต่อสู้มันก็จะสู้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการใช้การ์ดเนี่ยเราสามารถที่จะลากการ์ดลงไปนะครับเพื่อที่จะเอามาสนับสนุนตัวละครได้นะครับโดยการ์ดจะมีแบบสีแดงแบบนี้ก็คือเอาไว้ใช้กับ monster นะครับแล้วก็สีเขียวแบบนี้นะครับเอาไว้มา support กับตัวละครของเรานะครับผมนี่ฮะเห็นไหม ประมาณนี้นะครับเราสามารถกดเลือกได้ว่าจะให้มัน auto นะครับหรือว่าเราจะใช้เองนะครับผมแค่นั้นเอง นี่คือระบบการต่อสู้นะครับ ต่อมาเรามาดูระบบล่าอัตโนมัติกันนะครับซึ่งจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเวลาที่เรากดติ๊กไปเนี่ยตัวละครก็จะกดเดินเองทันทีนะครับเราจะใช้ในกรณีนี้เอาไว้แบบว่าเราไม่ได้อยู่ในหน้าจอนะครับเวลาที่เราจะเก็บเลเวลตัวละครหรือว่าจะหาของนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมกดติ๊กนะปุ๊บนะครับเห็นไหมตัวละครก็จะเดินไปแล้วนะครับนี่โอ้อันนี้เจอกับบอสเลยนี่หว่า ในแผนที่บางแผนที่นะครับมันก็จะมีบอสที่อยู่ในแผนที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาทำการจัดการกับบอสได้เช่นเดียวกันนะครับนี่มันก็จะทำการ จัดการอัตโนมัติเลยนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือในส่วนของระบบการล่าอัตโนมัตินะครับ ระบบต่อไปก็คือระบบแคมป์นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นระบบที่เอาไว้เพิ่มเลือดของตัวละครนะครับในกรณีที่ตัวละครเราตายหรือว่าเลือดตัวละครเราไม่เต็มเนี่ยอย่างนี้ฮะไม่เต็มใช่ไหมนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาตรงแคมป์แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการไป camping ได้เลยนะครับในส่วนของการ camping เนี่ยเราจะใช้ได้5ครั้งนะครับแต่ถ้าเรากลับเมืองไปเนี่ยก็จะเป็นการ reset ในส่วนของแคมป์นี้นะครับเพื่อที่จะให้มันเต็ม5อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามา camping ดูนะครับปุ๊บนี่ฮะกดเข้ามามันก็จะเข้ามานอนแคมป์แบบนี้นะครับตัวละครก็จะทำการฟื้นฟูเลือดนะครับ 60% นั่นเอง นี่เลยนะครับเรียบร้อยนะครับรวมถึงตัวละครที่ตายไปแล้วนะครับก็จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับผม ระบบต่อมานะครับก็คือระบบจุด save นั่นเองนะครับซึ่งบางแผนที่เนี่ยมันจะมีจุด save แบบนี้ครับนี่จะขึ้นเป็นแบบศิลาแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เรากดติ๊กเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นวิ้งวิ้งแบบนี้ก็คือเราสามารถที่จะวาร์ปกลับมายังพื้นที่นี้ได้เลยนะครับในส่วนของการวาร์ปนะครับก็คือเวลาที่เราอยู่ในเมืองนะครับเราเจอกับ NPC เราสามารถที่จะเลือกวาร์ปได้เลยว่าเราจะวาร์ปไปตรงจุดไหนนะครับซึ่งมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับอันนี้คือวาร์ปไปยังแผนที่นั้นได้แล้วนะครับแต่ว่าศิลาอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีทุกแผนที่นะมันจะมีแค่บางแผนที่นะครับผมอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องเดินมานั่นเองครับ ระบบต่อมานะครับก็คือระบบการท้าทาย Dimensional Gap นั่นเองนะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยมันจะสุ่มเกิดขึ้นมานะเวลาที่เราทำการจัดการกับ monster ในแผนที่อยู่นะครับอยู่ดีๆมันก็จะสุ่มเกิดขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับผมเวลาที่เราเจอแบบนี้นะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปได้นะครับแล้วก็เนี่ยมันก็จะถามว่าต้องการที่จะเข้าไปท้าทายไหมนะครับโดยการท้าทายเนี่ยมันจะมีให้เราท้าทาย5ครั้งนั่นเองเดี๋ยวผมกดยืนยันเข้าไปดูนะครับ เวลาที่เราเข้ามาท้าทายในแต่ละครั้งนะครับมันจะมีระดับของมันด้วยว่าเราไต่ระดับไปถึงไหนแล้วนะครับอย่างเช่นนะตอนนี้ผมไต่มาถึงระดับ7แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะสู้ยากนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับลองดูแล้วกันนะครับนี่กดเข้ามาแล้วฮะเราจะเจอกับตัวบอสเลยนะครับผม ในส่วนการต่อสู้ก็ให้มันต่อสู้แบบ auto ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะจัดการแบบว่า เลือกการลงไปก็ได้นะครับผม นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเราเองนะครับ ดูดีว่าผมจะได้หรือเปล่าน่าจะไหวอยู่มั้งอันนี้นะครับ นี่ระดับเลเวลของตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนะลองดูนะครับว่าผมจะไหวหรือเปล่า เฮ้ยน่าจะไหวอยู่มั้งถ้าเกิดมันไม่ใช้ skill อีกรอบนะ ถ้ามันใช้ skill อีกรอบคือผมตายแน่ๆ เอ้ยได้อยู่นะครับชนะไปนะครับเวลาที่เราชนะนะครับเราก็จะได้ของรางวัลแบบสุ่มมาให้นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ผมได้อิลูเนียมมานะครับขั้นต่อไปที่ผมจะขึ้นไปก็คือขั้นที่8นั่นเองนะครับก็กดยืนยันได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องออกจากตรงนี้นะครับผมก็กดออกไปได้เลยนะครับเราจะไม่สามารถไต่ระดับไปอัตโนมัติปุ๊บปั๊บได้เลยนะครับเราต้องเจอให้มันแบบว่ามีการสุ่มเกิดขึ้นมาอีกครั้งในแผนที่นั้นๆนะครับผมเดี๋ยวกดออกไปเลย มาดูอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบการเรียกคาฟ้านั่นเองนะครับนี่ฮะจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็กดติ๊กขึ้นมาครับนี่น้องแมวเหมียวที่ชื่อว่าโดโรธีก็จะโผล่ขึ้นมานะครับซึ่งเมนูในส่วนของคาฟ้าเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกกลับไปหมู่บ้านหรือว่าจะไปที่ card shop ไปที่ Adventurer Pub หรือว่า Dokebi Shop นะครับแล้วก็มี Edge of Dimension นะครับรวมถึงกิลด์ด้วยนะครับแต่ว่า ผมยังไม่ได้เข้ากิลนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะกลับหมู่บ้านนะครับ ก็กดติ๊กได้เลยนะครับ นี่มันจะขึ้นมานะครับว่าเราเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะเซฟไว้ที่กิฟเฟนนะครับ ผมก็กดยืนยันได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะพาวาร์ปกลับมาได้เลยนั่นเองนะครับปุ๊บนี่เลยกลับมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือเมืองกิฟเฟนนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกลับไปตรงจุดเมื่อกี้นะครับที่เราได้ทำการเซฟไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ทำการเลือกคาฟ้านั่นเองนะครับนี่ครับคาฟ้าที่อยู่ในเมืองเนาะแล้วก็มาตรงที่ตรงวาร์ปนะครับผมนี่ฮะมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์มาแล้วเห็นไหมครับแล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะวาร์ปไปตรงจุดไหนนะครับนี่อย่างที่ผมบอกว่าในบางแผนที่นะครับเมื่อเราทำการเซฟได้แล้วเนี่ยนะครับมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเราก็จะสามารถวาร์ปไปตรงจุดเดิมได้เลย อันนี้เนี่ยผมฆ่าบอสตายแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดเราอยากจะวาร์ปแล้วก็กดติ๊กเข้าไปนะแล้วก็ทำการกลับวาร์ปไปที่ Orc Village ได้เลยนั่นเอง ระบบต่อมาที่เราจะมาดูกันนะครับก็จะเป็นระบบการอัปเกรดตัวละครการใส่การ์ดหรือว่าการจัดปาร์ตี้ต่างๆนะครับให้เราเข้ามาที่ตรง My Menu ด้านล่างตรงนี้นะกดติ๊กเข้ามานะครับมันก็จะพามาหน้านี้เลยนะครับซึ่งในส่วนของเมนูตรงนี้เนี่ยมันจะมีเมนูย่อยอยู่นะฮะตามนี้เลยนะครับผมจะพามาดูเมนูฮีโร่ก่อนนะครับซึ่งเราก็จะเจอในส่วนของฮีโร่ที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับตอนแรกเนี่ยเราจะมีแค่เพอร์กับลีนะเท่านั้นนะเนี่ยครับมีแค่2ตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดเราอยากจะได้ตัวละครที่มันเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับเราก็จะต้องทำ quest ไปตามเนื้อเรื่องก่อนนะครับซึ่งจะมี quest สีม่วงให้เราได้รับอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตัวละครแล้วก็เราสามารถว่าจ้างตัวละครได้นั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้เราค่อยไปว่ากันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะสำหรับการอัปเกรดนะครับมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะอัปเกรดอัตโนมัติหรือเปล่านะครับเนี่ยกดเลือกตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะอัปเกรดแบบทีละขวดก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมาดูตรงอัปเกรดอัตโนมัติก่อนนะครับกดติ๊กเข้ามาปุ๊บนะฮะตัวระบบเนี่ยมันจะทำการคำนวณทันทีเลยนะครับว่าเรามียาอยู่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดตัวเลเวลของฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยได้ถึงเลเวลไหนสูงสุดนะครับการอัปเกรดในส่วนของเลเวลตัวละครเนี่ยจะไม่สามารถอัพได้สูงเกินกว่าเลเวล ID นะมันจะมีเลเวล ID ด้วยแล้วก็มีเลเวลตัวละครด้วยนะครับสมมุติ ID เราเลเวล30 ตัวละครเราก็จะต้องอัปเกรดได้แค่เลเวล30 แค่นั้นนะครับไม่เกินนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัปเกรดตรงนี้ก็เราก็กดยืนยันได้เลย มันก็จะอัพให้ถึงเลเวล23 นั่นเอง เพราะว่าผมมียาแค่นี้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะอัปเกรดที่แบบทีละขวดนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดเลือกนะครับเนี่ยเลือกยา นะครับประมาณนี้แล้วก็อัพไปแค่นั้นเองนะครับเอาไว้ไปแบ่งอัปเกรดให้กับตัวละครตัวอื่นๆอะไรประมาณนั้นนะครับระบบต่อมานะครับก็จะเป็นระบบอุปกรณ์นั่นเอง ซึ่งระบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกสวมใส่อัตโนมัติให้กับตัวละครได้เลยนะครับเนี่ยกดปุ๊บนะฮะเห็นไหมมันก็จะสวมให้แล้วนะครับมันจะเอาอุปกรณ์ที่ดีที่สุดนะครับสวมใส่ให้กับตัวละครเรา หรือว่าเราจะเลือกในส่วนของอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เราคิดว่าเราจะใส่ให้กับเขาแค่นั้นก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยในกรณีที่ผมสวมใส่ให้ Archer นะครับแต่ว่าธนูที่มีเนี่ยเลเวลมันยังไม่พอนะครับเนื่องจากว่า Archer เนี่ยแค่เลเวล5เท่านั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของระบบการ์ดเนี่ยมันจะมีแยกระหว่างการ์ด Active กับการ์ด Passive นะครับ ก็ในส่วนของการ์ด Active เนี่ยนะครับ มันจะมีช่องให้ใส่ทั้งหมด 10 ช่องด้วยกันนะครับ เราสามารถที่จะเลือกสลับสับเปลี่ยนการ์ดได้เลยว่าเราจะเอาการ์ดไหนลงการ์ดไหนออกนะครับผม อย่างเช่น ผมจะเอาการ์ดนี้ออกนะครับ สมมตินะฮะก็กดติ๊กที่การ์ดแล้วก็กดออกได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมจะเลือกการ์ดเป็นการ์ด Snake นะครับ ก็กดเลือกที่การ์ดแล้วก็กดเอาเข้าแค่นั้นเองนะครับ การ์ดมันก็จะอยู่ในนี้แล้วนะครับผมนี่คือการจัด deck การ์ดนั่นเองนะครับ ต่อมา Passive Card เนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้งหมด 5 ช่องด้วยกันนะครับผมแล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาการ์ดไหนเข้าการ์ดไหนออก ก็แบบเดียวกันกับการใส่การ์ด Active นั่นแหละนะครับผมก็เลือกได้เลยเนี่ยเลือกเอานะครับว่าจะเอาการ์ดไหนเข้าออกเนาะนะครับในส่วนของการ์ดเนี่ยเราสามารถดูความสามารถของการ์ดได้นะครับ ก็สมมุติว่าผมจะดูการ์ดนี้ครับกดปุ๊บค้างมานะครับเห็นไหมมันก็จะมีความสามารถบอกเลยนะครับว่าตัวการ์ดเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกกันว่าการ์ดของเกมนี้นะครับจะไม่เหมือนในส่วนของ Ragnarok ที่เป็นเวอร์ชัน PC นะ ความสามารถจะแตกต่างกันนะครับอย่าไปจำสับสนล่ะนะครับผมอย่าลืมมาอ่านด้วยนะครับตรงนี้นะฮะมันจะมีความสามารถของการ์ดบอกอยู่นะครับ ระบบต่อมานะครับก็จะเป็นระบบปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของระบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้ครับว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนเข้าตัวไหนออกนะครับผมกดเลือกแล้วก็กดเอาเข้าไปนะครับสลับสับเปลี่ยนกันเห็นไหมแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราเลือกตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะออกไปโผล่ด้านนอกนะครับเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ครับผมเลือกออกมานี่ครับเห็นไหมมันก็จะออกมาแล้วแบบนี้นะครับผมนี่คือในส่วนของการปรับเปลี่ยนระบบปาร์ตี้นั่นเองนะครับตัวละครก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ตัวละครที่มันมากกว่านี้นะครับเราต้องไปทำการปลดล็อกก่อนนะครับซึ่งจะเป็น quest สีม่วงให้เราได้ทำการทำอยู่นะครับในแต่ละเมืองนะต่อไปก็จะเป็นระบบการสุ่มการ์ดนั่นเองนะครับซึ่งการสุ่มการ์ดนะครับก็ให้เราทำการเรียกคาฟ้าตัวนี้มานะครับนี่มาแล้วน้องโดโรธีนะครับพอเราเรียกน้องโดโรธีมาแล้วนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ card shop ตรงนี้นะครับนี่เลยกดเข้าไปเลยเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับการสุ่มการ์ดก็คือให้เราเลือกกับ NPC ตัวนี้นะครับนี่ฮะแล้วก็มาเลือกสุ่มได้เลยว่าเราจะสุ่มแบบ1ใบหรือว่าสุ่มแบบ10ใบนะครับในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบ10ใบให้ดูนะครับว่าผมจะได้การ์ดอะไรนะครับการ์ดที่เราจะได้เนี่ยเราสามารถได้ตั้งแต่การ์ดที่แบบระดับกากๆจนถึงการ์ดระดับบอสนะครับผมแล้วก็การ์ดไหนที่เราได้ซ้ำมาเนี่ยเราก็จะได้มาเป็นเศษนะครับซึ่งเศษตรงนั้นเนี่ยเอาไว้อัพในส่วนของตัวการ์ดได้นะครับมาเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับมาจัดไปนี่ครับ10ใบนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอกดข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับผมตรงนี้นะ การ์ดบอสต้องมาโอ้โหได้การ์ดวิปเปอร์มานะครับการ์ดใหม่นะมี2ใบนะครับไหนดูวิปเปอร์ก่อนนะฮะเป็นการ์ดสีทองนะครับทำให้ศัตรูในขอบเขตติดสถานะ silent เป็นระยะเวลา2วินาที อ่ะดีกว่าไม่ได้นะครับผมก็ในส่วนของตัวการ์ดเนี่ยอันไหนที่มันขึ้นมาเป็นการ์ดซ้ำนะครับมันก็จะมีเศษชิ้นส่วนแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมฮะตามนี้เลยนะครับตัวเศษเนี่ยนะครับเราจะเอาไว้ไปอัพการ์ดอีกทีได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับการอัพในส่วนของการ์ดนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เลยนะครับนี่ครับอัปเกรดการ์ดนะโอเคนะครับกดเข้ามาคุยนะแล้วก็กดเข้ามาเลือกตรงอัปเกรดการ์ดได้นะครับนี่เลยฮะเราก็เลือกนะครับว่าเราจะอัปเกรดการ์ดใบไหนนะครับ ผมอยากจะเลือกอัปเกรดโอ้โหไม่พอว่ะถ้าเกิดเป็นออกฮีโร่นะครับหรือว่าจะเป็น การ์ดไหนดีเนี่ยอย่างเช่นการ์ดนี้นะครับการ์ดไอซิสเนี่ยนะครับเราสามารถอัพได้เลยนะครับนี่แล้วก็ใช้เศษทั้งหมด 30 เศษนะครับแล้วก็กดอัพได้นะครับแต่อันนี้ผมจะไม่อัพให้ดูนะผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับก็ใครที่อยากจะอัพก็กดอัปเกรดได้ปุ๊บนะครับแต่ต้องดูด้วยว่าตรงเนี้ยเนี่ยเรามีพอไหมแค่นั้นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดการ์ดนะครับต่อมาถ้าเกิดว่าเราเปิดการ์ดแล้วเราได้ตัว Kafra Point มานะครับก็ให้เรามาทำการนี้ครับมาคุยกับคนนี้เลยนะกดติ๊กเข้ามาแล้วก็มาทำการซื้อได้นะครับนี่มันจะมีของในส่วนของตรงนี้ครับให้เราซื้ออยู่นะครับต้องใช้ในส่วนของ Kafra Point ตรงนี้นะนี่ครับมันก็จะบอกว่าได้จากการสุ่มโดกบีกาชาแล้วก็การสุ่มการ์ดมานะครับเวลาเราได้มาก็เข้ามาหา NPC ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแลกเปลี่ยน Soul Weapon นะครับซึ่ง Soul Weapon เนี่ยเราก็ได้จากตัวนี้แหละนะครับผมเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับหรือว่าได้จากการเติมเงินหรือไปทำอย่างอื่นนะครับให้ได้มานะครับเมื่อเรามี Soul Weapon มาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับแล้วก็มาทำการแลกซื้อนะครับเนี่ยซึ่งอุปกรณ์แต่ละอันนะครับมันก็จะบอกชัดเจนเลยนะว่าอันไหนใช้กับตัวละครตัวไหนนะครับอย่างเช่นอันนี้นะเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับมาดูตรงนี้เลยนะครับมันจะบอกว่าใช้กับฮีโร่ที่ชื่อว่าเพอร์เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะแลกอุปกรณ์อันอื่นที่จะใช้กับตัวละครที่เราหมายปองอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ลองมาเลือกดูดีๆนะครับว่าเราจะเอาใส่กับตัวไหนนั่นเองนะครับผม ระบบต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของทาง Adventurer Pub บ้างนะครับซึ่งในส่วนของ Pub เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะเดินไปในแผนที่ได้นะครับอย่างเช่นแผนที่กิฟเฟนเนี่ย ตัว Pub เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับขยายแผนที่ขึ้นมาแล้วก็กดเดินเข้ามาตรงนี้ได้นะครับผม หรือว่าช่องทางลัดอีกช่องทางหนึ่งนะครับให้เราทำการเรียกในส่วนของคาฟ้าขึ้นมาเหมือนเดิมครับนี่ฮะน้องแมวเหมียวที่ชื่อว่าโดโรธีนั่นเองนี่ครับเรียกขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับก็เข้ามาตรงเมนูนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับทีนี้มันจะให้เราสามารถที่จะวาร์ปไปได้นะครับ3พื้นที่ด้วยกันนะครับก็คือพื้นที่ที่อยู่บนกิฟเฟนนะครับแล้วก็บนพอนเทล่าแล้วก็มีมอลล็อกด้วยนะครับในส่วนของมอลล็อกเนี่ยเดี๋ยวก็จะปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อเราทำในส่วนของเนื้อเรื่องถึงแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรงในส่วนของพอนเทล่าเลยแล้วกันนะครับกดเข้าไปเข้ามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเดินสำรวจหน่อยนิดนึงนะครับจะสังเกตเห็นว่านะจะมีตัวละครที่ผมสามารถที่จะรับเข้ามาในตี้ได้ด้วยนะครับซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ผมปลดล็อกมาแล้วเรียบร้อยนะครับแค่ผมมีไอ้เจ้าใบตัวนี้นะครับนี่ฮะ ตรงนี้เลยนะนี่ครับที่เป็นใบสมัครนะครับเนี่ยอันนี้เลยนะครับผมใช้ว่าจ้างในส่วนของฮีโร่ได้นะครับถ้ามีอันนี้นะครับเราก็สามารถเลือกว่าจ้างฮีโร่ตัวที่เราต้องการได้เลยนะครับอย่างเช่นของผมนะตัวนี้มันมี2ตัวเนาะผมจะเลือกระหว่างสายที่เป็นสายโจรกับสายเวทนะครับผมจะเอาอันไหนอ่ะ นะครับอย่างเช่นผมจะมาเลือกสายเวทผมก็กดติ๊กได้เลยแล้วก็กดรับได้เลยทันทีนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในตี้ของผมแล้วนะครับทีนี้ก็ถ้าเกิดหมดแล้วนะครับใบสมัครตรงนี้เราจะหาได้จากไหนแล้วก็หาได้จากการเนี่ยครับเข้ามาตรงกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งมันจะมีแจกอยู่นะครับผมนี่ฮะเข้ามาตรงรางวัลเช็คชื่อก็ได้นะเนี่ยรางวัลเช็คชื่อนะครับผมได้ไปแล้วเนี่ยอันนี้นะครับ มันจะมีแจกอยู่นะครับแล้วก็จะมีแจกกับแบบอื่นๆด้วยนะครับลองเข้ามาดูนะครับผม ตรงนี้นะครับทีนี้ในส่วนของพื้นที่ Adventurer Pub นะครับก็จะมี NPC ที่จะให้เราทำการรับ quest ได้นะครับก็คือให้เรามาคุยกับใจหน้านะครับก็กดคุยได้เลยแล้วก็กดรับ quest ให้เรียบร้อยนะครับ quest มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับอันไหนที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรามาคุยกับใจหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการสะสมโทเค็นนะครับนี่ฮะโทเค็นที่ผมสะสมได้นะครับพอเราสะสมโทเค็นครบ12แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเอาโทเค็นที่เราได้มาเนี่ยมาแลกกับแคทแมนตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่ง quest ก่อนนี่อันนี้ quest นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับณตอนนี้ครบแล้วนะครับแคทแมนก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับอะไรเอ่ยที่เป็นสีเหลืองคือตอนนี้เราสามารถคุยได้แล้วนะครับกดคุยไป นี่ครับแล้วเราก็จะแลกได้ของต่างๆมานะครับแบบนี้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของการเข้ามารับส่ง quest ต่างๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับมารีน่าลองกดเข้ามาดูนะครับตัวมารีน่าเนี่ยนะฮะก็จะเป็น NPC ที่จะเอาไว้ขายไอ้เจ้านี่ครับผมนี่ไอเทมเงินตราที่จะเอาไว้ใช้ใน quest โชคชะตานะครับเราสามารถที่จะมาใช้ไอ้เจ้า gemstone เนี่ยมาซื้อได้นะครับจากตรงนี้เลยนะครับ50 gemstone นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในพื้นที่ Adventurer Pub นั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมาที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือ Dokebi Shop นั่นเองนะครับก็กดเข้ามาที่เมนูอันนี้เนาะนะครับแล้วก็วาร์ปไปเลยครับผมเมื่อมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ให้เรามาทำการสุ่มหาเศษตัวละครนะครับนี่ฮะเรามาสุ่มหากับตัวนี้เลยนะครับผมก็กดเข้ามานะครับแล้วก็มันจะมีให้เรามาสุ่มโดกิบิกาชาเนาะนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลอัตราการได้รับนะครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับผมว่าเราจะได้รับตัวไหนเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดสุ่มให้ดูนะณตอนนี้ผมจะมีโดกิบิกาชาอยู่ทั้งหมด 11 ใบด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่จะให้เราสุ่มนะครับซึ่งมันจะมีบอกชัดเจนนะครับว่าจะเป็นตัวละครในเมืองกิฟเฟนนะครับหรือว่าจะเป็นตัวละครในเมืองพอนเทล่านะครับมันจะแบ่งไว้นะอันนี้เนี่ยก็ตัวหลักๆที่ผมมีอยู่นะตอนนี้จะเป็นตัวละครจากทางกิฟเฟนเนาะก็ผมจะมาทำการสุ่มจากตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เศษตัวละครตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ เวลาที่เราสุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะมีโอกาสได้รับนะครับอุปกรณ์ประจำตัวของตัวละครแต่ละคนด้วยนะเนี่ยครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะต้องโชคดีมากๆถึงจะได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวกดสุ่มเลยแล้วกันจัดไปปุ๊บกดยืนยันครับผมโอเคในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยนะครับมากดข้ามไปนะนี่มาแล้ว ชึบมาแล้วจ้ากดเปิดในครั้งเดียว ฟึบอุ้ยเฮ้ยได้อุปกรณ์เฮ้ยโชคดีจังอ่ะ ผมได้แบบอุปกรณ์ที่เป็นของตัวอะไรวะเนี่ย นากินะครับผมเฮ้ยนากิที่ผมไม่ใช้ผมว่ารู้สึกว่าผมจะไม่ได้ใช้นะ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ยจะเป็นเศษตัวละครนะครับตามนี้นะที่เราได้มาเห็นไหมนะครับแล้วก็เอาเศษตรงนี้แหละนะครับไปอัพตัวละครนั่นเองนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับพอเราได้เศษตัวละครเรียบร้อยนะครับก็ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้ครับเพื่อที่จะเรียนรู้พลังแฝงนั่นเองกดเข้าไปนะแล้วก็มาที่ตรงเรียนรู้ตรงนี้นะครับนี่เลย นะตอนนี้มันจะมีให้เราทำการอัพได้อยู่ก็คือเนี่ยครับ2ตัวนี้ก็คือมีคาน่ากับคอเดเลียนะครับซึ่งผมไม่ได้ใช้ทั้ง2ตัวเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนรู้นะครับแล้วก็แค่กดเข้ามานะครับแล้วก็เนี่ยทำการเรียนรู้นะครับมันจะสามารถเพิ่มดาวได้เห็นไหมครับจากที่ไม่มีดาวแล้วก็ผมจะเพิ่มดาวก็จะขึ้นมาอ่ะกดเรียนรู้เลยแล้วกันนะครับนี่ปุ๊บนี่ครับใส่เข้าไป โอเคเรียบร้อยนะครับความสามารถตัวละครก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบการปลุกพลังโซเวียพรนั่นเองให้เรากดคลิกเข้ามานะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะเราจะต้องมีโซเวียพรที่เหมือนกันด้วยนะครับสมมติว่าเรามีอันนึงแล้วเนาะเราจะต้องมีอีกอันนึงนะครับจะได้เอามาอัพนั่นเองนะฮะการอัพก็จะต้องเสียเงิน 10,000 ด้วยนะครับแค่นั้นแหละนะครับพอเราอัพแล้วเนี่ยพลังตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับเป็นขั้นๆไปเนาะตามนี้ครับผมเรามาดู NPC อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างๆกันเลยก็คือน้องโปโปนั่นเองน้องโปโปเนี่ยจะเอาไว้แลกเปลี่ยน Dimension Coin นั่นเองนะครับการแลกเปลี่ยนก็คือเราจะต้องใช้เศษชิ้นส่วนของตัวละครที่เรามีอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็กดเข้ามาแลกได้เลยนะฮะพอเราแลกเนี่ยนะครับเราจะได้ Dimension Coin ตรงนี้ขึ้นมานะครับพอเรามี Dimension Coin เสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอา Dimension นั้นเนี่ยมาแลกซื้อจากตรงนี้นะครับผม สะสมให้ได้ครบ 2,800 นะครับเราถึงจะได้ของตรงนี้มานะครับผมต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับแต่จะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมอีกนานมากๆนะครับกว่าจะได้นะมีแต่ของดีๆอ่ะดูดิโอ้โหความสามารถโคตรโกงนะครับผมดูดิ skill ATK บวก 22.5% โกงมากนะครับแล้วก็โอ้โหใช้ได้กับฮีโร่ทุกตัวด้วยนะฮะไหนลองดูอันอื่นดิอันนี้นะครับ ความสามารถก็เหมือนกันนี่นานะฮะ แต่คือบอกแล้วว่าค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราแลกได้แล้วก็เอามาใช้กับตัวละครเราเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดนะครับผม ระบบต่อมาก็จะเป็น Edge of Dimension นั่นเองนะครับนี่เมนูนี้นะฮะกดติ๊กเข้าไปแล้วก็เข้าไปดูเลยพอเราเข้ามาในพื้นที่นี้แล้วนะครับเราก็จะเจอกับ NPC ที่ชื่อว่า Annie นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่เอาไว้เปิดกล่องนั่นเองนะครับการเปิดกล่องก็ไม่ได้ยุ่งยากครับกดเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอากล่องวางไว้ตรงไหนนะครับณตรงนี้เนี่ยผมมีกล่องที่วางไว้หมดแล้วนะครับอันนี้ผมรับสำเร็จแล้วก็กดรับได้เลยนี่ฮะมันก็จะเปิดขึ้นมาครับจะเป็นของที่สุ่มขึ้นมานะครับได้เงินบ้างได้ของโน่นนี่นั่นบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความแรงของกล่องด้วยนะฮะกดบันทึกมาใหม่นะครับแล้วก็กล่องใส่ลงไปอีกเหมือนเดิมนะครับนี่ประมาณนี้ครับเรียบร้อยนะฮะเราสามารถเปิดได้เลยก็ได้นะโดยการใช้ไอ้เจ้า gemstone ตรงนี้ในการเปิดนั่นเองนะครับมันก็จะมีบอกอยู่ว่าจะต้องใช้ gemstone กี่อันนะครับผมแอนนี่เนี่ยเราสามารถเจอได้ที่พอนเทล่าด้วยนะครับ NPC ที่เราจะเจออีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Chandler นั่นเองเป็น NPC Arena นะครับก็ในส่วนของการสู้ Arena นะครับก็ให้เรากดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเราจะเจอคู่ต่อสู้คนไหนยังไงนะครับแต่ว่าการเข้าไปต่อสู้ในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการตั้งค่าการป้องกันก่อนด้วยนะครับผมตั้งค่าตัวฮีโร่ตั้งค่าการ์ดต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะสามารถเข้าไปสู้ได้นะครับเมื่อเราสู้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้แต้ม Arena มานะครับเนี่ยกดรับรางวัลได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยแต้ม Arena ที่เราได้นะครับเราสามารถที่จะเอามาแลกซื้อของจากตรงนี้ได้เลยครับนี่ฮะ ก็จะเป็นพวกเศษชิ้นส่วนตัวละครเนาะแล้วก็มี อาวุธที่เป็นแบบของม่วงด้วยนะครับตามนี้เลยไม่ใช่อาวุธดิเป็น accessory นะครับผมเอามาใส่ได้แล้วก็มีปากเหล็กด้วยนะครับ NPC อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ NPC Valkyrie นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น NPC ที่จะให้เราเข้าไปในส่วนของ Hall of Valhalla ได้นะครับตรง Hall of Valhalla เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่จะให้เราเข้าไปหาเหรียญเพื่อที่จะเอามาอัพ rank ตัวละครได้นะครับผม เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไปหาเหรียญของสายอาชีพไหนนะครับเมื่อเราเข้าไปต่อสู้เรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถที่จะมาอัพ rank ได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยกดเข้ามาเลยนะฮะ อย่างเช่นผมจะอัพ rank ตัวนี้นะครับเนี่ยแล้วก็อัพได้เลยครับโดยการใช้เหรียญตรงนี้ในการอัพนะครับ rank จาก rank 1ก็จะเป็น rank 2นั่นเองเดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยปึ๊บเรียบร้อยนะฮะอัพเข้าไปนี่ชึบชึบชึบเรียบร้อยโอเคเป็น rank 2แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเราอัพแล้วเรียบร้อยนะครับให้เราเข้าไปที่ตรง My Menu นะครับแล้วก็มาดูตัวละครนะครับที่เราอัพเมื่อกี้นะครับตรงนี้เนาะนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถอัพในส่วนของตรงนี้ได้นะครับพวก skill ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็อัพไปเลยนี่ครับเสียเงินในการอัพด้วยนะความสามารถตัวละครก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะฮะเอาละครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลของในคลิปนี้นะซึ่งถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจของผมได้เลย หรือสอบถามใต้คลิปก็ได้นะครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่ได้โหลดเกมนี้ก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิป รวมถึงช่องทางการติดตามของตัวเกมด้วย ก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันสำหรับคลิปหน้าผมจะเอาข้อมูลอะไรมาฝากอีกก็คอยติดตามไว้กันละกันนะครับ และในคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม